วันนี้ตกแต่งสวนหย่อมที่พัก กินข้าว แล้วก็นั่งพักผ่อนนะครับ นี่ครับ เป็นสวนหย่อมเล็กๆ นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ อยู่นี่แล้วแบบเย็นสบายครับ ลมพัดเย็นดีนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ มีเรือสำเภาด้วยนะครับ ก็จะมานั่งชิล ทำงาน ทานข้าว อยู่แถวๆ นี้นะครับ เพราะว่าอยู่แล้วมันสดชื่นดีนะครับ เย็นสบาย